แล้ว
สัญญาณไฟเขียวที่ PX10 ทางฝั่งทางปิดเปิดครับ Super Sport 600 cc แข่งใน session ที่ 3ครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆ Stop Bike ครับเดี๋ยวเรามาฟังมีความพร้อมในสนามโฮมเรสยังไงบ้างครับคนแรกเลยครับเดี๋ยวไปดูกันโค้ชมาแล้ว มาแล้วครับผม
เอาเลยใช่ไหม
โอ้โห เสียงรถผ่าน โอเค เดี๋ยวเรามาฟังความรู้สึกของโค้ชรัฐพงษ์วิไลโรจน์กันดีกว่าเอาเลยครับผม
สวัสดีครับ ผมโฟนรัฐพงศ์วิไลโรจน์ครับ นักแข่งจาก Yamaha Thailand Racing Team ครับก็
ครับ
ทำการแข่งขันในรุ่น Super Sport 600 ใช้รถหมายเลข 56 ครับ
ครับ เป็นยังไงบ้างสำหรับการเตรียมความพร้อมในสนามโฮมเรส ในบ้านเราอย่างเงี้ยครับ
ครับก็สำหรับสนามนี้เป็นสนามสุดท้ายในการแข่งขันของปีนี้ครับในรายการเอเชียโรดเรซซิ่งแชมเปี้ยนชิพครับก็สำหรับความพร้อมเนี่ย
ครับ
ทางผมกับทีมงานเนี่ยได้มีการเตรียมความพร้อมมีการซ้อมแล้วก็เตรียมความพร้อมเกี่ยวกับเครื่องยนต์มา ตั้งแต่จบสนามเซปังแล้วก็ถือว่าค่อนข้างพร้อมเลยทีเดียวครับแล้วก็มีการเก็บข้อมูลต่างๆ
อืม ครับ
เพื่อมาพัฒนาตัวรถด้วย
ตัวรถพัฒนาจากสนามแรกไปเยอะไหมครับ
ก็ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะเพราะว่าเราเก็บข้อมูลจากสนามแรกสนาม2เก็บมาเรื่อยๆครับอันไหนที่เป็นจุดด้อยของตัวรถเราแล้วก็ตัวผมเองเนี่ยก็พัฒนาส่วนนั้นขึ้นมาก็สำหรับผมเองถือว่าสนามเนี่ยค่อนข้างพร้อมที่สุดตั้งแต่ต้นปีมาเลย
แล้วเรื่องร่างกายความสมบูรณ์ความแข็งแรงของร่างกายเราเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้
ครับ ครับก็สำหรับความแข็งแรงของร่างกายก็มีไปเสริมสร้างกล้ามเนื้อในส่วนที่เรารู้สึกว่าเป็นจุดอ่อนของเราอะไรอย่างเงี้ยครับก็พัฒนาตัวเองขึ้นไปเรื่อยๆก็ถือว่าสนามนี้ค่อนข้างพร้อมครับ
ครับ เวลาช่วงซ้อมของเราในตอนในสนามนี้เป็นยังไงบ้างครับถือว่าพอใจไหม
ครับ ก็สำหรับตัวผมเองอะเวลาตอนนี้เวลารวมอยู่ตำแหน่งที่2ครับก็จะตามนักแข่งต่างชาติจากอินโดครับก็สำหรับเวลาผมรู้สึกว่าเราไม่ได้ต่างกับหัวแถวเยอะครับแต่ว่าผมอยากทำเวลาให้เร็วขึ้นกว่านี้อีกครับเพราะว่าสำหรับการขี่ในสนามเนี่ยก็คิดว่าเวลามันสามารถทำเร็วกว่านี้ได้
ครับ ครับ อืม โอเค เดี๋ยวพอยัง เดี๋ยวผมจะให้พี่โฟร์ พาไปรู้จักกับช่างประจำรถของพี่โฟร์สักหน่อย
ได้ ก็ ตอนนี้เลยก็คือช่างกำลังทำรถอยู่ผมอาจจะ
ครับ
ตั้งงานไว้ครับอันนี้ก็คือพี่เอครับ
พี่เอ๋
ช่างประจำรถครับ
สวัสดีครับพี่นี่เป็นช่างประจำรถให้พี่โฟร์
ใช่ครับแล้วก็อันนั้นพี่โอครับ
พี่โอก็ช่วยอีกคนนึง
ใช่ครับช่างประจำรถก็จะมี2คนแล้วก็อันนั้นคือ tuner
พี่วิทย์ tuner ก็จะนั่งอยู่ตรงนู้นไปดูไป
ใช่ครับ
จริงๆพี่วิทย์ก็น่าจะ เพื่อนๆน่าจะพอคุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่แล้วคนจูนรถนี่แหมสวัสดีครับสวัสดีครับครับพี่
นี่ครับอันนี้พี่วิทย์ครับ
ถามนิดนึงตอนนี้รถของพี่โฟร์เราเป็นไงบ้างครับพี่
ตอนนี้สภาพโดยรวมก็ถือว่าโอเคครับในส่วนของเครื่องยนต์แล้วก็ setting แต่ว่า ซ้อมสุดท้ายครับ
ครับ
ใช้คำว่าดวงไม่ดีแล้วกันนะครับ ก็พลาดล้มไปนิดนึงก็ถือว่า setting ค่อนข้างใกล้เคียงแล้ว เวลาก็ถือว่าเกาะหัวแถวได้เหมือนเดิมครับ ก็
ผมโอเคขอบคุณมาก
ดีครับแต่ว่าโฟก็มั่นใจในรถพอสมควรเลยเนาะ
นี่โอเคครับขอบคุณมากครับพี่วิทย์ครับ
ใช่
ครับผมครับ
นะครับ ก็วันนี้พี่โฟร์ก็เลยพามาดูรถของเขาด้วย
ครับ
ซึ่งก็คิดว่าน่าจะอย่างน้อยก็
กำลังเตรียมความพร้อมอยู่ครับสำหรับตัวรถ
ครับ จบสนามนี้อย่างน้อยน่าจะมีบนโพเดียมไหมครับพี่โฟร์
ก็หวังว่าจะพยายามทำให้ได้ยืนโพเดียมสูงสุดให้ได้ครับเพราะว่าเป็น
นะ
home race ด้วยครับ
นะ
ก็อยากร้องเพลงชาติไทยกับแฟนๆชาวไทย
นะโอเคขอบคุณโฟร์รัฐพงษ์วิไลโรจน์มากครับที่มาพูดคุยกับเพื่อนๆชาวมอเตอร์สปอร์ตนะครับแล้วก็ได้เห็นการทำรถเซตรถแล้วก็ได้เห็นช่างของ พี่โฟร์เองด้วยนะครับซึ่งวันนี้ได้เปิดหน้าทั้งนักแข่งแล้วก็
ครับ ใช่
ทีมช่างเลย
ครับ
ขอบคุณมากครับมาเอาใจมาช่วยเชียร์โค้ชรัฐพงษ์วิไลโรจน์กันครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ใช่ครับ ได้ครับขอบคุณครับ
ที่เปิดครับ Super Sport 600 cc ใน session ที่3ครับ